รัฐบาลเศรษฐา1เป็นรัฐบาลเศรษฐา2ไม่มีพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมในคณะรัฐมนตรีครั้งนี้โดยรัฐมนตรีที่สหลุดจากเก้าอี้ประกอบไปด้วยนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนางพวงเพชรชุละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายเกรียงกันตินันรมช.มหาดไทยนายชยาพรหมมารมช.เกษตรและสหกรณ์ รัฐมนตรีใหม่ประกอบไปด้วยนายพิชัยชุนหวชิระจะเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีว่าการคลังทำหน้าที่หัวหน้าทีมเศรษฐกิจนายเผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นรมช.คลังนางสาวธีรัตน์สำเร็จวานิชสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยนายพิชิตชื่นบานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีล้วนมีโอกาสเข้ามาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเป็นของพรรคพลังประชารัฐเบ็ดเสร็จขณะที่กระทรวงการคลังเป็นของพรรคเพื่อไทยเบ็ดเสร็จ โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารมว.เกษตรและสหกรณ์จะผลักดันมือขวานายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพลังประชารัฐเข้ามาเป็นรมช.เกษตรขณะเดียวกันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเชียร์นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์มาเป็นรมช.เกษตรเช่นกัน ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติรัฐมนตรีคนที่ส่อหลุดจากตำแหน่งคือนายกฤษดาจีนวิจารณะรมช.คลังนายอนุชานาคาสายรมช.เกษตรโดยคนเข้าแทนอาจเป็นนายสุชาติชมกลิ่นแกนนำกลุ่มชลบุรีแต่ต้องดูว่าจะไปนั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงใด